สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ ก็มาเดินชมบ้านอีกแล้วนะคะ อันนี้ หมู่บ้านลาซีมา ลาซีมานะคะ <laughs> เซนมาโก เท็กซัส บ้านตัวอย่าง แล้วก็ ไอ้ส่วนกลางนะคะ สระว่ายน้ำสองสระ แล้วก็ playground สำหรับเด็กนะคะ แล้วก็ข้างล่างสุดเขาก็บอกว่าไอ้ค่าส่วนกลางถูกมาก ว่างั้น อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าค่าส่วนกลางมันเท่าไหร่เนาะ โอ้แต่เมื่อกี้นี้เดินมาจากตรงนู้นนะคะ ข้างบนนู้นบนเนินนู้น โอ้โห บ้านหลังใหญ่มาก ใหญ่กว่าตรงนี้อีก อลังการมากนะคะ คือถ้าเราอยากได้บ้านนะคะ เราก็ต้องไปเดินดู เราก็ต้องไปเดิน คือคล้ายๆว่าขับรถผ่านบ้านหลังใหญ่ๆ ไปในหมู่บ้านที่หรูหรานะคะ แล้วก็ไปดูบ้านตัวอย่าง หรือไม่ถ้าเราอยู่ไกลจากพื้นที่เราก็ต้องดูในอินเทอร์เน็ต เก็บภาพไว้ว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะ นี่นะคะ บ้านตัวอย่าง บ้านตัวอย่างเยอะมาก บ้านตัวอย่างอยู่ข้างบนก็มี บ้านตัวอย่างตรงนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเดินผ่าน คือเราจะต้องเปลี่ยน คือเราจะต้องดูสิ่งที่เราชอบ ไม่ใช่ดูสนใจสิ่งที่เราไม่ชอบ ถ้าคุณไม่ชอบอะไรลบๆ แต่ว่ายังดูข่าวอยู่ ยังดูยังติดตามอ่านสิ่งที่คุณไม่ชอบ เราก็ยังจะแบบดึงดูดสิ่งที่เราลบๆอยู่นั่นแหละ นี่นะคะตอนบ้านหลังนี้เนาะอนุ้ยก็ให้ดูตัวอย่างนะคะ แบบว่าวันนี้นะคะ วันนี้ตอนบ่ายเราไม่ได้ออกไปไหนเดี๋ยว คืออนุ้ยกับสามีจะมาดูนะคะ เขาเปิดตอนบ่ายเนาะวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ตอนเอาวันที่5นะคะ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีนะคะ วันที่5มิติอะไรนะไอประตูมิติเปิดนะคะ โทษที555นะคะ อันนี้ นี่อีกบ้านหลังหนึ่ง Model Home นะคะคนไทยเรียกว่าโมเดล แต่ว่าภาษาอังกฤษ Model Model สระเออ นี่นะคะ โอ้โห อลังการมาก เราจะต้องดูสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากได้ เขียนรายละเอียดนะคะอนุ้ยมาดูหมา มาดูหมาให้ เจ้านี้นะคะ10 วันเขาเขียนรายละเอียด ว่าเราจะต้องเดินหมา กี่โมง ให้อาหารกี่โมง เขาเขียนรายละเอียดไว้หมดนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ วันไหน ต้นไหนรดเท่าไรรดน้ำกี่ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือ รายละเอียดยิบเลยนี่ก็คือการที่เราบอก จักรวาลนะคะว่าเราต้องการอะไร เขาต้องการอะไรเขาจะต้องให้รายละเอียดยิบให้เราเพื่อที่เราจะทำแบบอย่างถูกต้องให้เขา ก็คือเขาเขียนให้เรานะคะ ก็คือเขา บอกจักรวาลนั่นแหละ แล้วเขาก็จะได้นะคะเขาทำแบบนี้เขาเป็นคนละเอียด เขาถึง ได้อยู่แบบ สุขสบาย อย่างที่เขาต้องการใช่ไหมคะ อะไรทุกอย่างที่เราบอกละเอียดเราก็จะได้ เช่นกันค่ะ จักรวาล ต้องการรายละเอียด ไม่ใช่ แบบภาวนาวันเดียว ขอวันเดียวจบ คุณจะต้องขอทุกวันคือแบบ ก่อนนอนก็ต้องขอบคุณ แล้วคุณอยากได้อะไรคุณก็ต้องเขียน หรือเขียนเสร็จแล้วก็อ่าน อ่านเช้า กลางวันเย็น วันละ3 รอบ ทำจนมันเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าจิตเรา มุ่งมั่นอะไรแล้ว เราจะได้นะคะ อย่างนี้นุ้ย คือชีวิตมาอยู่ คือได้ย้ายมาอยู่เท็กซัสเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเรามันเกิดโดยบังเอิญ แต่มันเกิดเพราะว่า จิตเรา คิดถึงลูกใช่ไหมคะ ทีนี้อนุ้ยก็ภาวนา แล้วเราก็ได้มา เสร็จแล้ว ลูกเขาก็ ลูกชายอนุ้ยก็แบบเหมือนกับว่าช่วยเหลือทางค่าใช้จ่ายนะคะ เขา ก็ช่วยเหลือเรา เราก็เหมือนกับว่าเราภาวนามามันได้นะคะ อันนี้ คือเราจะต้องทำทุกวันก่อนนอน ตื่นเช้ามาเราก็ทำ ตอนกลางวันเราก็ทำ เราคิดถึงแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆก็จะมาหาคุณนะคะ อันนี้ บ้านอันนี้แสดงตรงนี้รู้สึกว่า นี่นะคะ ตรงนี้ก็เขาก็สร้างเพื่อขายนะคะ ตรงนี้บอกป้าย for sale เนี่ยทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เขาไม่ได้ได้มาโดยบังเอิญนะคะ เขาสร้างของเขามา เขามีจินตนาการของเขา เขาถึงได้บ้านหลังใหญ่แบบนี้ แล้วก็สวยแบบนี้ คนที่สร้างก็เช่นกันนะคะ ขายบ้านแต่ละหลัง เขาก็จินตนาการแล้วก็สร้างแล้วก็เขาก็ได้ คนบริษัทที่สร้างก็ต้องมีคนจินตนาการ รายละเอียดถี่ยิบ นี่นะคะ อันนี้สวยจริงๆ คือน่าอยู่ค่ะ ทุกคนอยู่ในบ้านนะคะ คนที่มีบ้านหลังใหญ่ เขาจะอยู่ในบ้านแต่ Nui อะชอบธรรมชาตินะคะ ก็ออกมาเดิน ยิ่งอากาศเช้าๆตอนเช้าเนี่ยโอ้อากาศดีมากนะคะ เท็กซัสนี่ก็อากาศก็ร้อนเหมือนกันนะคะ หน้าร้อน แต่ตอนนี้มันยังเป็นหน้าฝนอยู่นะคะ เดือนพฤษภาคม อากาศก็เลยดีค่ะ โอเคนะคะ Nui ก็แนะนำให้ทุกคนออกไปดูบ้านนะคะ ถ้าใครอยากได้บ้านหรือไม่ก็ดูทางอินเทอร์เน็ต Nui ก็ปีนี้นะคะ Nui ยังเช่าบ้านอยู่ก็จะออกดูบ้านตลอด <laughs> เพื่อที่เหมือนเราได้ปลูกฝังในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ว่าเราได้บ้านแล้วเราอยากได้บ้านนะ แล้วเราก็นึกตลอดแล้วเราก็อยู่ในซีนตลอดก็คืออยู่ให้ภาพมันเข้ามาอยู่ในหัวตลอดนะคะ อย่าลืม นี่คือการจินตนาการของเรานะคะ ทุกอย่างเป็นจริงถ้าเราทำสม่ำเสมอ แล้วก็คิดดีสม่ำเสมอหวังดีต่อคนอื่นไม่ตัดสินคนอื่น เขาจะบริโภคอะไรก็ช่างเขา เราจะบริโภคอะไรก็ไม่เกี่ยวกับเขา ทุกอย่างดีหมดนะคะ แต่คนที่ตัดสินคนอื่น ก็คือแบบว่าอย่างนู้นดีอย่างนี้ไม่ดีแสดงว่ามันมีสองทางนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันดีหมดค่ะ อันนั้นก็คือสองทางเนี่ยหมายถึงว่าพวกฝ่ายมืดเนี่ยเขาต้องการให้มีลบกับบวก แต่เราจะต้องมีบวกทุกอย่าง ถ้าอะไรมันลบเข้ามาแสดงว่าเขาสอนเรา เราจะต้องมองให้ออกว่า เออเขาสอนเราเรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ Nui ก็ชอบมาก ๆ เลยเนี่ย อันนี้บ้านหลังใหม่ กำลังสร้างใหม่นะคะ เขาสร้างขาย อยู่บนเนินสวยมากเลยแบบบ้านตรงนั้นโอ้โห หมู่บ้านเนี่ย เยอะเยอะแยะมากมายเลยอะที่นี่เขารวยมาก ๆ นะคะ เท็กซัส อลังการค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ